ต้องพูดกันก่อนนะ
จ้า
ให้ลูกหลานลงทุนก่อน
จ้า
คักแน่เนาะ
จ้า
อ้าวข้อเป็นผู้เบาเนาะ
เป็นหยังพ่อเป็นหยัง
จ้าผู้เฒ่า
จ้าจ้า
เออ มาจากถึงนี่โครงการคนรักขืนไว้เนาะอืมจังถือได้ทางท้าวเวสสุวรรณให้ทั้งเล็กเทถึงพร้อมทั้งแดนนรกทวันในวันที่สิบหกอืม
จ้าพ่อ จ้า
ไปดิบจับเอาเลยโครงการคนละครึ่งนะโครงการคนละครึ่งจะมากูว่าอยากเรียนยิ่งเลยเก่าศูนย์หนึ่งวะ
จ้า
แม่ กูคือว่าอยากได้เงินทางน้องเลยเก่าศูนย์หนึ่งว่าค่ะ
เอาปูลูกเอาลูก
บ่ย่านดอกพ่อ บ่ย่านจ้ะ
เกลือกิ้มเกลือดูว่าเท่าจะเคลียร์ไปคอว่าค่ะ
จ้า
ให้ออกพ่อปู
เออ
อืม แต่ว่าที่ให้มันออกก็หลายการลูกหลานเบื่ออืม กูเราเบื่อหลายเบื่อเก่าศูนย์มาขันว่า
เอาเบื่อจะปูเอาไว้ไหน
อืม ว่างละว่างละ พ่อได้มาเฮ็ดมาสร้างช่วยกันแล้วลูกเด้อ กูมีใจมีทิ้งมีข้าว
จ้าอันนี้อัดเลยแม่นบ่พ่อ
หืม หืม
จ้าอัดเลยแม่นบ่จ้าพ่อเก้าศูนย์เนี่ย
อืม เต็มที่ไปเลย เต็มที่ไปเลย
จ้าสาธุพ่อ
ออกแค่แน่นอนบอกว่าออกคันเขาจับถือตัวมากนะ
จ้า
อืม
เอาอีกแล้วเอาอีกเลย
เอา
เอาคันเขาจับถือเก้าถือมันก็ออกนะ
เอาเลยแม่นบ่จ้า
บาดนี้เอาจังสี่พอมีโครงการใหม่
จ้า
ทั้งรับอีนั่งหราเนาะพร้อมกับ
จ้า
อีนั่งหลักหน่อย
จ้า
กับ อีนั่งกองก่อน
จ้าปู
หากับเขากับป่าอาหารให้พอไหมวะ
จ้า
เอาแนวไปติดแม่งว่าน
จ้า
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 พ่อละเห็น มือเลขที่ออกมือนั่นน่ะพอเตรียมไปใช้ถุงไว้ให้พอแล้ว
จ้า
ค่ะปู
กูจำแนวติดแม่งว่านบ่
โอ้จ้า
จ้าจ้า
กาวจักหมูน่ะนะ
เอาไปติดเลข
จ้า
พ่อถือโพกไปพ่อ
จ้าจ้าจ้า
อ๋อจ้า
พ่อถือโพกไป้พ่อ
โอ
พ่อถือไปตี
จ้า
เก้าศูนย์ไว้
จ้าพ่อสาธุ
ถ้าจังได้กระดึงบ่ออก
อืม
แม่บ่
ครับ
จ้า
พอมีแผนเลย
จ้าพ่อ
พอมีแผนกลางแล้ว
จ้า
สิเอาแนวตีแม่งบ้าน
จ้าพ่อ สาธุ
ปู
เอาไปตีให้มันอยู่ว่าจังไหน
ดึงบ่ออกมันสิออกเหรอ
เออ
เก้าศูนย์
อ่ะเขาตีไปแล้วเนาะ
อ๋อ
ตีไปเขาสิเอาออกไปใช้บ่ได้
จ้าติดไว้
อ๋อจ้า
อืม
จ้าแม่นพ่อแม่น
นึกถึงว่าตีเขาตีว่ากันรู้ทันตัวว่าตี
จ้าปูติดไว้ล่ะ
เออข้างว่าตีว่ากันเฮียคือหมวดก่อนก็ไปเฮียอยู่ข้างหน้าคุณ
ติดไว้ติดไว้พอ ติดไว้
เก้าเจ็ดศูนย์บาทันออกมาบาทคือโทษมาคือออกหมาบ่แดกใครเนาะ
<laughs>
บอกเอาไว้ขายเอาไว้ขายจะได้มาขี่เรือมาเทียงไปทางไหนให้พ่อโว้
เอาเสียอีกครับ
ลูกหลานก็ตายหมดเดี๋ยวเจอ เจอ
จ้า
เจอกาวดักแมงวัน
จ้าพ่อ
เจอแน่งวด
จ้า จ้าพ่อ
เอาเอาเจ้าแผ่นครับปู่
จ้าสาธุพ่อ
เอาไปแค่เดียวกับพ่อไปเปิ้ไว้เลย
อืม
พอถือเรียงเลยไว้เลย
จ้า
ถามว่าเนอว่าเชื่อก่อน
จ้าสาธุพ่อ
ข้างหน้าพ่อถือเอาเรียกเก็บออกก่อน
จ้า
ถือแม่งบอกข้างหน้าพ่อถือเอาเรียกเก็บออกก่อนเด้อ
จ้า จ้า
แล้วก็ข้างท้ายเนาะถ่ายเนาะ
จ้า
ถ่ายสามตัวละ
จ้า
ถ่ายสามตัวพ่อก็จะแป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 ะไว้นะว่าเบิ้งถูถูดึงออกได้ให้มันดูไป
จ้าพ่อ
ยกกองฉลากเหนียวแน่เหนียวแน่หัว
จ้า จ้า
เนี่ย
เหนียวแน่หัว
จ้า
ถ่าย
ปิดไว้ถ่ายหาเต้าถุง หาเต้าถุง
จ้าพ่อ
ปิดไว้เลยเฮ็ดเอ็ดเป็ดไว้
จ้า
ต้องเมื่อผู้ใช้คือจะ
จ้าพ่อ
ไปแก้ให้มันแก้รถท่านว่าอย่างมือเจ้าของผู้ เนาะ
จ้าปู
จ้าพ่อ
ว่างแผนดีเนาะไอ้พอว่าค่ะ เขาถือว่าลูกเมื่อเราถือพอว่าค่ะ ลูกก็ทำอะไรไม่ได้เพราะมันติดไว้แล้ว เนาะ
จ้าพ่อ
จ้า
อืม
จ้า
น่าน่ะ ท้าวเวสสุวรรณหูจักว่าความสูงเท่าไหร่
หาร้อยเก้าสิบจ้า
มามา กำลังถือถามท้าวเวสสุวรรณว่าไงล่ะ
จ้า
คงเข้าใจเนาะ
จ้าพ่อ
กับหนึ่งเก้าศูนย์
จ้า จ้าพ่อ
ได้แค่นี้นะลูก
จ้าสาธุพ่อเอ้ย
เออหายไม่โขกไม่หมาแล้วลูกแล้วหายรำรำด้วยด้วย
จ้า
แต่ว่าจะลืมที่ได้คืนเครื่องมืออื่น
จ้า พ่อลูก จ้าอัดขึ้นเครื่องลำนี่แม่นบ่พ่อไปลำอื่นบ่ได้แม่นบ่จ้าไปหมายเลขนี้แม่นบ่
รำที่สามเก้าห้า
จ้าพ่อ
เถียงที่วี่ยี่สิบจุดสามถูงเถียงที่วี่ว่าแต่เขาว่า
จ้าพ่อ
เออทั้งหมดต้อง
พ่อ
ไปแค่แม่ร้อนจองไปแล้วเด้อ เอาจังคืออีมั่งกองกอไปจองไว้เด้อ
จ้าพ่อ
จ้า
ไปจองไว้มือแรกนี่ไป
จ้า
ได้จ้าปู
อืมเขาจะกลับมาถือเต็มเลยไปจองตั้งมือแรก
จ้าปู
เออว่าถือว่าอะไรร่ำมือนี้
จ้าพ่อจ้า
เด้อ
จ้าจ้า
จ้าจ้าพ่อ
ไปจองเอาไว้เออไปจองเอาไว้ จังทำมาถือว่าท่านเนาะลูกเนาะอืมอืม อืมเอา
จ้า
เอาจังท่านละ
พ่อลูกรบกวนอีพ่ออีกแน่จ้ะ
หืมมาจังไหนลูก
พ่อลูกรบกวนอีพ่ออีกแน่
อืม
ลูกที่มีวาสนาได้กลับไปเดินดูแลพ่อกับแม่ในบั้นปลายชีวิตพ่อพ่อลูกอยาก
ลูกหลานทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้ออืมเอาให้จะเริ่มจะเริ่มลูกจะเริ่มจะเริ่มนะลูกเด้อ
จ้ากันพ่อ จ้าสาธุอีพ่อวันที่สี่ลูกว่าสิบินให้ลูกเดินทางปลอดภัยเด้อพ่อเด้อสา
เออเดินทางปลอดภัยไร้กังวลอย่าลืมนะ โครงการคนละครึ่งนะ
จ้าพ่อ
ห้าเก้าศูนย์นะโครงการคนละครึ่ง
จ้าจ้าบ่ลืมพ่อ จ้าพ่อจ้าจ้าจ้าพ่อสาธุเดินทันทีเลยล่ะค่ะพ่อ
โอเค โอเค ได้แล้วได้แล้วอืม
จ้าโอเคเนาะค่ะพ่อเนาะ
โอเคลูกเอาเอาเดี๋ยวดื้อไม่แห้งแล้วลูกเด้อ
จ้าขอบคุณพ่อหลายๆเด้อพ่อเด้ อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืมเอาเดี๋ยวดื้อไม่แห้งเดี๋ยวดื้อไม่แห้งเอา
จ้าสาธุสาธุขอบคุณหลายๆค่ะ
เอาจังสั่งละอีร่างกองกอง
จ้า
จ้าปู
อืม อ้าวผู้ใดถือว่าจังไรกะว่ามา
จ้าปู่ ไอ้ผู้ใหญ่มันรวมหมดเมื่อปู่
อันนี้เอฟซีร่วมบุญมากับอีนางก่อนก่อนว่ะ
วัดบ่ จ้า
เออเอาให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมาสุขภาพแข็งแรงหายเงินไหลร่องหายทองไหลมาแล้วลูกเด้อจะเริญจะเริญ
จ้า
อะไรวะนะหายช่วงหายเช่าหายจะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกเด้อ
จ้า จ้า
บ่เป็นนะ บ่เป็นนะ
อันนี้ของเพิ่นหายจ้ะปู่ ของเพิ่นหายเพิ่น เพิ่น
หลายจานติ
คดีท่านคืบหน้าจ้ะปู่
อามีของหาย
จ้า
คือว่าไปนั่งหา
แจ้งแจ้งความแล้วจ้ะปู่
บ้านปลอบใจว่าค่ะ พอค่าเครื่องบินมืออื่นแหม่ ตั้งบ้านปลอบใจมืออื่นจะเอาแล้วลูกเด้อ
จ้า
ได้หรือเปล่า
จ้า
ทำใจดีๆไว้
จ้าปู่
เสียแล้วเสียไปหาใหม่ดีกว่า ไม่เป็นไร อ่ะผู้ใดวะ
มีของเสียเอกรวมบุญน้ำปู่จ้ะปู่
เขาบักเสียเอกว่ะ
จ้า
เขาบักเสียเอกเออหายไม่โฉกไม่หลับไม่โฉกไม่หวานได้แต่ถอดได้แหวนขี่ร้าน
ครับปู่
เออเพียงขี่หรือได้ได้ไปหาถอดแหวนขี่เออปวดขี่นั่งไปก็ไม่ต้องถอด ใช่ไหมคะมันถือเป็นหนังผู้ใดถือว่ารัก
จ้า
เออถามว่าบักเสียเอกมันถือไม่โฉกไม่หลับไม่โฉกไม่หวานว่ะ คือบ่มือว่าบักเสียเอก
อืม
เฮ็ดจังไรบ่มีชื่อเราได้พอว่า
<chuckles>
ถือว่าได้คืนเขา ถือว่าได้ขายให้คนอื่นถือว่า บักเสียเอกถือว่าท่านถือเด้อ
ครับ
ให้ไปยึดเอาโตใหม่ครับ
อืม ครับผม
บ่ได้หรือไอ้โตจากของมันได้
อืม ครับผม
ว่าท่านแม่งไหม
ครับ
ไปยึดจับเอาตัวใหม่
ตัวใดอะปู่
ไปเอาโตเครื่องบินนั่นไหม
อืม ครับปู่
โตเครื่องบินหมายเลข ยุดาโรจากของขี่มากนะ
ครับ ยัง
อืมจ้าปู่
คือข้างไหนก็ออกข้างหลัง
จ้าปู่
หมาเอกขี่รถ เขาว่าจังสินะ ทางปืนเพื่อเขารับเปลี่ยนชื่อหาเนาะ เรียกรถออกว่ามันธรรมดานี่
อืม ครับ
ขั้นเรียกรถขั้นไหนออกเขาว่าหมาขี่รถ ทางปืนว่ายิ้ม
ครับ
ขั้นดากรถยิ้มออกหมาขี่รถ
<laughs>
เป็นนั้นคือว่าหมาว่าถือจักบาท
<chuckles>
เนาะ
ครับ
แม่นอยู่
จ้า
มาทางปืนจังค่ะ งวดนี้ได้บักเสียเอกเป็นหมาอยู่แล้ว
อืม ครับปู่
เออหันว่าอยากเป็นหมากระจัด
จ้ะ
เนาะ
ค่ะ
แค่นั้นแหละ
ครับ
เอาข่าว
<chuckles>
ยาของผู้ใดวะ
เป๊ปซี่แตงโม
ของอีนางแตงโมลูกโตเบอร์เรอเขียนแต่มือเท่าในบูดเมื่อพอมาได้คือบูดเมื่อ มาแต่ถึงได้ไปอุ้มกินแรงดูว่าค่ะ เสียงได้คือได้เสียงเออพี่จะหมดเท่ามือว่าท่านหายพอรับเอาว่างไว้แห้งแต่มันบูดว่าค่ะ มันว่าบูดดอกพอเบิ่งดูเออ หายไม่ถูกไม่หลับไม่ถูกไม่หมายสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อหายเงินไหลน่องหายทองไหลมาทุกผู้ทุกคนร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยทุกคนเป็นยังจะถูกทุกคนมันคือออกตัวไหนเบาอีกหรือพอ
ยิ้มค่ะ
เอฟ ซี ร่วมถวาย
เออดื่ม ดื่ม
ครับผม
เออดื่มให้มันบอกว่าที่ถือหกแล้ว
ครับเอาไปที่สิบหกได้บ่ปู่
เอฟซีร่วมบุญมาอีกพ่อนะ
ครับ
ถ้าอ่อนอีพอหลายว่าแต่มาคือคิวถ้าแปดหาว่าค่ะ มืออื่นเอาอีกถ้าเป็นนางเยี่ยมว่าค่ะ
ครับ
ถามอีพอใหายแล้วเด้อว่าค่ะ มืออื่นเอาก้อนท้องโมงไปหมด
ครับ
เขาเอิ่นท้องทุ่ม
สองทุ่มปู่
จ้าแม่
ว่ามันท้องโมงเท่า
อันนี้ก็ อันนี้ก็อย่างเดียว
ฮะ
เอาก้อนอะไรจ้าปู
เอาก้อนนี่วะ
จ้าเอาก้อนแล้วก็บุ
เอาก้อนแต่จะข่าวเนาะ
จ้า
เออเขาถามว่าน้ำดื่มหลายนี่
จ้า
ครับ
ว่าพ่อเราเปิดขึ้นเปิดห้องเลยว่าค่ะ
ครับ
เอาก้อนไม่ราใช่ไหม
จ้าปู
เอาก้อนไม่ราดีคือ เนาะ
ครับผม
จ้า
โอ้ก้อนไม่ราดีคือกับคลิปเก่าอ่ะนี่ก้อนไม่ราดีคือแม่ว่า
จ้า
โอ้ก่อนเวลายี่สิบสิบเก้าติปู่
เออก้อนไม่ราดีคือกับคลิปเก่ามา เข้าใจ
ครับ
โอเค
โอเคจ้าปู
โอเคไปว่ะ
โอเคแล้วปู่
เข้าใจเนาะ
ครับ
ไม่ยังอีกว่ะ นั่ง
น้ำมะพร้าว
พิจารณาทอง โอ้ยที่ได้ไม่มองถึงนางบักข้าวหรือว่า อืม มาคือเบาแต่ว่ามันบักข้าวเน่า เน่าเขาว่าเป็นนี่ว่า ว่าอีกแล้วก็นั่งกองกอง ทูบักข้าวเน่าหรือว่าเป็น บักข้าวเก่ามันไว้ว่า
จ้า
เน่าไว้
น้องมาสอนปู
เน่าเป็นนึ่ง เขาว่าเป็นถุง ถุงกับหม้อหัว อันนี้เน่ากับน้อหมูแต่ละอือ มาเถียงพอ
ไม่ใช่เลย
เน่าเป็นถุงมา ชั่วกับหม้อหัวขันตัวมันจำเป็นถุงอันนี้เน่าเขาว่าเป็นเน่า นะได้วะ
หกปู่
บ่เห็นคือเบาๆว่ามันมันเน่า บักภาพเก่ามึง
ครับ
อืม บาใจเธออืม แต่ได้คือเก่าหลัง
ปู่
ว่าจังไหนอีก
ปู่โทรหาแม่สมพรแล้วติ
บ่โทษหรอกมึงเดี๋ยวนั้นว่าถึงเวลานัดหมาย
ก็มื้ออื่น
แต่ยังว่าวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ว่าเอง
<laughs>
ครับผม
เออพูดไม่เข้าใจเลย มันขัดว่าไงเนาะ อีร่างเขาพ่อกับพ่อบอกแค่แหวกลูกหาละตาตีตาร่าอันนี้หา
ครับ
มันหมกหมุนอีหยังกระดอกกระเดียอีร่างของพ่อ
รอสายปู่นั่นแหล้ว
บ่แมนบ่แมน เบาก็เหมือนมึงเมื่อเต้นอยู่หาละ
ติ
เราได้เมื่อแล้ว จะได้เอาหยอดน้ำเขาต้มด้วยจักหน่อย เป็นจังไดหมูถวายว่าท่านแล้วยกมือ
อืม
เดี๋ยวมืออื้อเจอกันที่นั่งของพ่อ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกับพ่อเนาะ
ครับ
อ่ะเอาแค่นี้ละ ดาวเอาไปร้ายเอาไปร้ายมันได้ภายใน ขั้นว่าถือเลขไทย
ม่วนอยู่ปู่
ก็เอาทั้งหน้าทั้งตัวก็ได้เด้อ
โอ
เขาว่ามีเกิดเด้อ
้ อืม
ข้างหน้ามือเกิดเด้อ
ข้างหน้ามีเจ็ดติปู่
ข้างหน้ามีเจ็ด
ข้างหน้ามือเกิด เลขท้ายถามตัว เลขหน้าถามตัว เอาเลขหน้าก่อนนะเลขหน้าถามตัวเลขที่ออกเกตยืนมั่งเกิ้ง เรื่องข้างหน้าเนาะ
อืม
เอาเท่านี้แหละพ่อหอมปากหอมคอ
ครับผมโอ้ย กำลังม่วน
เออ อย่างว่าอยากเบา เราเอามันจังมวน
ครับผม
บ่อยากเบาหวนหวน สมควรแล้ว ที่ดวนรักเออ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 
ม่วนแท้ปู่
แม่ครูอายบ่ติปู่นี่
เอ้ยมีเรา
เออ
มามวนไปหนาเธอนั่งสีร่ม
แม่นจ้ะปู่
เนาะ
ครับ
จ้า
ครับผม
มวนอีหลี
บ่ต้องห่วงนะปู่
ว่าเท่าไหร่ก็ให้มวนไปหนาคนอีกแล้วมาเรามวนก็ดอกก็เดี๋ยวว่ามันได้ที่เราที่ว่า
ทันทีแล้ว <laughs>
เครียดก็เครียด
ทอดกรอบบ่ปู่
กอบก็กอบเข้มก็เข้ม ได้โบกนึกนำความความโอเคเรื่องอยู่นะ
ครับ
อืม
แต่ว่าเสียชื่อแล้วหมดเลยแล้วทำได้อยู่ไทย
โอ้
โดดยิ้มก็สิกินคือเก่าล่ะ
ตัวไทยใครบอกว่าไม่ไผ่เขิน ว่าไม่ไผ่เขิน อ้อมเขียดกันนะ อ้อมเขียดขาค้ำ แค่ดูนะ
ครับ
จ้า
เออมัง ตาราด
หลายโตปู่
หวังว่ากระไรโตค่ะตัวมันตาราด เอาเอาเท่านี้ละอืม
จ้า
ครับปู่
อืมกลับไปพักผ่อนหย่อนอารมณ์ก่อนนะ
<laughs>
คือไปเต้นอยู่ใต้ห้องม่วง
จ้า
เนาะ
จ้า
ครับผม
หามือโถมือหลักมือโถมือหมางแล้วลูกเออตะเริงตะเริง
สาธุสาธุ
สาธุสาธุปู่
ค่ะ แตงโมก็ได้ลงจากหอค่ะ นี่ก็เป็นทะเบียนรถของเสี่ยเอกที่ปู่ได้กล่าวถึงเนาะแม่นบ่เสี่ยเอก
แม่นครับผม
สองสองห้าเก้าค่ะ ฟ้าวจดฟ้าวแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะสำหรับทะเบียนรถของเสี่ยเอกค่ะ สองสองห้าเก้าค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางวันที่ วันที่สิบหกค่ะ ปู่ก็บอกว่าโครงการคนละครึ่งค่ะ เก้าศูนย์เด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี โครงการคนละครึ่งค่ะ ปู่บอกว่าเลขหน้าให้เอาเกียรติออกก่อน ส่วนเลขท้ายก็คือห้าเก้าศูนย์ค่ะ ก็ได้ไปตรงกับท้าวความสูงของท้าวเวสสุวรรณค่ะ ห้าเก้าศูนย์ค่ะ ปู่ก็ได้กล่าวถึงบักเสี่ยเอกเนาะค่ะ ส่วนทะเบียนรถของเสี่ยเอก ขี่คันใดออกคันนั้น นั่งคันใดออกคันนั้นค่ะ สองสองห้าเก้าค่ะ
เมื่อกี้
ค่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะ
ได้ได้
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องโชคหมานร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ถ้าดูนี่ได้ได้